สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมบานอฟฟี่กันค่ะ นะคะ เอาแครกเกอร์ไปบดเลยค่ะ ตามด้วยเนยที่ละลายแล้วค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ตักกล้วยใส่เลยค่ะ
ไปกันไหมครับ
แล้วก็ราดคาราเมลเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยวิปครีมเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ นี่ค่ะบานาน่าของหนูน่ากินไหมคะ นี่ค่ะบานาน่านอฟฟี่ของหนูค่ะ น่ากินไหมคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลองไปทำกันดูนะคะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยค่ะ